มีดราม่าที่แบบฟังแล้วรู้สึกบีบหัวใจตามไปด้วยจริง ๆ ค่ะ เรื่องราวของยามิเล็กซ์ เฮอร์นันเดสในการประกวด Miss Universe 2025 นี้ มันสะท้อนให้เห็นถึงความโหดร้ายของการจัดการที่ขาดความละเอียดอ่อนทางความรู้สึกของผู้เข้าประกวดอย่างมาก พอลองจินตนาการภาพตามที่คุณเล่า บรรยากาศในสนามประชันความงามที่ปกติจะเต็มไปด้วยเสียงเชียร์กึกก้อง ทุกครั้งที่พิธีกรประกาศชื่อประเทศ กองเชียร์ พ่อแม่ พี่น้อง หรือแม้แต่แฟนนางงามหาจร ก็พร้อมใจกันตะโกนรับ ส่งเสียงกรี๊ดโบกธงชาติกันสะบัดด้วยความภาคภูมิใจ แต่พอถึงคิวของ Miss Universe Latina ความเงียบที่เกิดขึ้น หรือเสียงเชียร์ที่แผ่วเบา เพราะไม่มีชาติให้ยึดเหนี่ยว มันคงทำให้เธอรู้สึกเคว้งคว้างและโดดเดี่ยวจับใจ เหมือนมายืนอยู่ผิดที่ผิดทาง ทั้งที่เธอก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด ยิ่งมองย้อนกลับไปที่ที่มาของสายสะพายนี้ ยิ่งทำให้รู้สึกว่าผู้ใหญ่ใจร้ายกับเธอเหลือเกิน การที่ยามิเล็กซ์ซึ่งเป็นนักข่าวสาวสวยวัย 29 ปี จากสาธารณรัฐโดมินิกัน ต้องมาต่อสู้ฝ่าฟันในรายการเรียลิตี้ของเตเลมุนโด จนชนะได้รับเงินรางวัลมหาศาล และสิทธิ์ในการมายืนบนเวทีแม่แห่งนี้ มันควรจะเป็นเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ แต่กลายเป็นว่าเธอถูกส่งมาในฐานะตัวแทนของรายการทีวี หรือกลุ่มประชากร มากกว่าตัวแทนของประเทศ ที่มีรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่ชัดเจนในบริบทของการเชียร์นางงาม ความดราม่าที่เกิดขึ้นตั้งแต่แรกจึงไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะรูปแบบนี้มันทำลายมนต์ขลังของ Miss Universe ที่เน้นความเป็นชาตินิยมลงไปอย่างสิ้นเชิง การให้เธอมายืนปะปนกับนางงามที่มีประเทศสังกัดชัดเจน มันสร้างความเหลื่อมล้ำทางความรู้สึกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งต่อตัวเธอเองและเพื่อนนางงามคนอื่นๆ ประเด็นที่คุณตั้งคำถามไว้ก็น่าคิดและชวนให้อึดอัดใจที่สุด คือสถานการณ์สมมุติว่าถ้ายานิเล็กซ์เกิดทำผลงานได้ดีเลิศ จนคว้ามงกุฎ Miss Universe ไปครองจริง ๆ จะเกิดอะไรขึ้น เพราะโดยเนื้อแท้แล้วเธอคือคนโดมินิกัน สายเลือดโดมินิกัน แต่ในขณะเดียวกันบนเวทีนั้นก็มี Miss Universe Dominican Republic ตัวจริงยืนอยู่ด้วย ความรู้สึกของนางงามโดมินิกันตัวจริง คงจะสับสนและเจ็บปวดไม่น้อย เหมือนโดนแย่งซีนและโดนทับซ้อนบทบาทอย่างไม่เป็นธรรม จะดีใจกับเพื่อนร่วมชาติก็คงทำได้ไม่สุด เพราะเพื่อนคนนั้นชนะในนามอื่น ไม่ใช่ในนามธงชาติที่ตัวเองแบกมา ความภาคภูมิใจของคนในประเทศเองก็จะเกิดอาการแบ่งรับแบ่งสู้ ว่าตกลงแล้วนี่คือมงกุฎของประเทศเรา หรือเป็นมงกุฎของช่องเตเลมุนโดกันแน่ ซึ่งความซับซ้อนนี้ล่ะค่ะ ที่สะท้อนว่าผู้จัดการประกวด อาจจะมองแค่เรื่องธุรกิจและการตลาดมากเกินไป จนลืมนึกถึงจิตใจของมนุษย์ และศักดิ์ศรีของคำว่าตัวแทนประเทศ ที่ทำให้นางงามคนหนึ่ง ต้องมายืนร้องไห้ด้วยความสับสนในตัวตนบนเวทีระดับโลกแบบนี้ค่ะ จากกระแสคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นนะคะ เสียงชาวต่างชาติส่วนใหญ่มีความหลากหลายทางอารมณ์มากทีเดียว เริ่มจากฝั่งที่เห็นใจและเข้าใจสถานการณ์ของเธอก่อนเลยค่ะ มีหลายคนมองว่าจริงๆ แล้วตัวนางเองมีจุดยืนที่ชัดเจนและไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เธอไม่สมควรที่จะต้องมารองรับแรงเกลียดชังหรือคำวิจารณ์ที่รุนแรงแบบนี้ แถมยังมีคนตั้งข้อสังเกตเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่า ถ้าสมมติทางกองประกวดส่งเธอมาในฐานะ Miss USA แทนที่จะเป็นชื่อตำแหน่งนี้ พวกคนอาจจะตื่นเต้นและคลั่งไคล้กันมากกว่านี้ก็ได้ ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความรู้สึกสงสารเธอสั้นๆ แต่กินใจว่า น่าสงสารจัง รวมถึงมีแฟนคลับที่รักและเชียร์เธอเข้ามาบอกรักและยกให้เธอเป็นราชินีในดวงใจ โดยหวังว่าเธอจะไปได้ไกลที่สุดในการประกวดครั้งนี้ โดยมองว่าเธอนี่แหละ คือตัวแทนของชาวละตินทุกคนที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา เป็นเหมือนกระบอกเสียงและตัวแทนของกลุ่มคนที่นั่นค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน กระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมของตำแหน่งนี้ก็ดุเดือดไม่แพ้กันค่ะ มีคอมเมนต์ที่วิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมาว่าตำแหน่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นเลย และมองว่าเป็นเพียงความเอาแต่ใจของทางช่องเทเลมุนโดล้วนๆ ซึ่งมันดูไม่ยุติธรรมอย่างยิ่ง ถ้าหากเธอเกิดทำผลงานได้ดี จนผ่านเข้ารอบแล้วไปเบียดบังที่ว่างของนางงามที่มาในนามประเทศจริงๆ คนที่มีธงชาติ และแบกความหวังของคนทั้งชาติมา ซึ่งน่าเห็นใจนางงามเหล่านั้นมากกว่า หากต้องตกรอบเพราะโควต้านี้ นอกจากนี้ยังมีคนตั้งคำถามเชิงเปรียบเทียบที่น่าคิดมากๆว่า ในสหรัฐอเมริกาก็มีทั้งชุมชนคนเอเชีย คนแอฟริกัน และเชื้อชาติอื่นๆ อาศัยอยู่เยอะแยะ แต่ทำไมเราไม่เห็นมีตำแหน่งนางงามที่เป็นตัวแทนของชุมชนเหล่านั้นบ้าง ทำไมถึงมีสิทธิพิเศษเฉพาะกลุ่มละติน ซึ่งมันทำให้รู้สึกว่าตำแหน่งนี้มันส่วนเกินจริงๆ ค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีมุมมองที่น่าสนใจเรื่องความซ้ำซ้อนด้วยค่ะ บางคนมองว่าจริงอยู่ที่เธอไม่ได้ผิด แต่นี่มันเหมือนการให้โอกาสประเทศโดมินิกันซ้ำสองหรือเปล่า เพราะตัวเธอเองก็เป็นคนโดมินิกัน เท่ากับว่าประเทศนี้มีตัวแทนสองคนกลายๆ ในขณะที่คนละตินแท้ๆที่อาศัยอยู่ในอเมริกาบางคน กลับเข้ามาคอมเมนต์แย้งว่า ต่อให้เขาเป็นละตินในอเมริกา เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่า Miss Universe Latina เป็นตัวแทนของเขาเลย เพราะเขายังคงเชียร์และยึดมั่นในประเทศแม่ของเขา อย่างเวเนซุเอลามากกว่า สุดท้ายบทสรุปของหลาย ๆ คอมเมนต์ก็วกกลับมาที่จุดเดิมว่า เธอไม่ควรมายืนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรก เพราะทุกประเทศมีราชินีของตัวเองอยู่แล้ว การมีตำแหน่งพิเศษนี้ขึ้นมา จึงเป็นเรื่องที่สร้างความขุ่นเคืองใจและสับสนให้กับแฟนนางงามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ส่วนคอมเมนต์จากประเทศไทย ความรู้สึกของแฟนนางงามส่วนใหญ่ เทไปทาง เอ็นดูและเห็นใจตัวนางงามมาก ๆ ค่ะ เรื่องราวดูเหมือนจะแยกเป็นสองส่วนชัดเจน คือส่วนของตัวบุคคล และส่วนของระบบการจัดการ เริ่มจากตัวของ Miss Universe Latina หรือน้องยามิเล็กซ์ก่อนเลยค่ะ หลายคนชื่นชมในความพยายามของเธอมาก มองว่ากว่าจะผ่านเรียลิตี้มาได้ ต้องสู้ฝ่าฟันมาเยอะ และเมื่อมาถึงกองประกวด เธอก็ทำตัวน่ารักเสมอต้นเสมอปลาย ให้เกียรติสื่อและแฟนคลับ ยิ้มแย้มแจ่มใสสู้กล้องตลอด แม้จะมีดราม่าถาโถม ที่สำคัญคือเรื่องความสวยและ performance ที่ทุกคนยอมรับเป็นเสียงเดียวกันว่า สวยมาก สวยแบบตะโกน บางคนบอกว่าสวยกว่าตัวแทนประเทศจริง ๆ บางคนด้วยซ้ำ แถมยังมีทัศนคติดี มีมารยาท เช่นการติดโบดำไว้อาลัยที่สายสะพายตลอดเวลา ซึ่งชนะใจแฟนคลับชาวไทยไปเต็มๆ จนมีคนบอกว่าถ้านับแค่ผลงาน เธอควรเข้าถึง top 5 ได้เลยค่ะ แต่ในทางกลับกัน ความเห็นที่เผ็ดร้อนและดุเดือดนั้น พุ่งเป้าไปที่ผู้จัดและระบบอย่างรุนแรงค่ะ เสียงส่วนใหญ่บอกตรงกันว่าตำแหน่งนี้ไม่ควรมีตั้งแต่แรก มันดูแปลกประหลาดและตลกที่เอารายการทีวีโชว์หรือชื่อทวีปมาแข่งปะปนกับชื่อประเทศ ซึ่งผิดวิสัยของการประกวด Miss Universe ที่เน้นความเป็นชาตินิยม หลายคนมองว่านี่เป็นเพียงเกมธุรกิจ เป็นคอนเทนต์ขายของ หรือความเอาแต่ใจของผู้บริหาร มีการพาดพิงถึงคุณราอูล ที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำ และไม่ยุติธรรมกับประเทศอื่น โดยเฉพาะกับประเทศโดมินิกันที่มีตัวแทนตัวจริงอยู่แล้ว การส่งเธอมาแบบนี้เหมือนเป็นการแกล้งน้องนางงามทางอ้อมทำให้เธอกลายเป็นส่วนเกินที่ไม่มีที่ยืนชัดเจน จะเป็นตัวแทนประเทศก็ไม่ใช่ จะเป็นตัวแทนทวีปก็ดูงงๆค่ะ ประเด็นที่น่าเศร้าและถูกพูดถึงเยอะมากคือเรื่องความโดดเดี่ยวค่ะ แฟนนางงามวิเคราะห์ว่า พอเธอไม่ได้มาในนามประเทศ มันเลยไม่มีแรงเชียร์จากคนในชาติ ไม่มีธงให้โบกสะบัด ไม่มีสปอนเซอร์ตามมา support เหมือนคนอื่น คำถามที่เจ็บจี๊ดเลยคือ ถ้ามงลงจะไปแห่ฉลองที่ไหน แห่ที่สตูดิโอรายการทีวีเหรอ เพราะคนโดมินิกันเองเขาก็คงเชียร์มิสโดมินิกันของเขา ซึ่งจุดนี้ทำให้หลายคนสงสารเธอจับใจ รู้สึกว่าเธอต้องแบกรับความรู้สึกเคว้งคว้างท่ามกลางเพื่อนๆ ที่มีกองเชียร์ตะโกนเรียกชื่อประเทศ ส่วนบางคนก็แอบเสียดายว่า ถ้าปีนี้เธอมาในสายสะพายโดมินิกัน หรือไปประกวดให้ถูกต้องผ่านระบบของ USA เธอจะเป็นตัวเต็งที่น่ากลัว และจะปังกว่านี้มหาศาล บางคนถึงขั้นแนะนำว่า ถ้าไม่มงที่นี่ให้ไปเวทีมิสแกรนด์แทน เพราะความสวยและความพร้อมระดับนี้ไม่ควรถูกทิ้งขว้าง สรุปสั้นๆ คือ คนรักและสงสารนางงาม แต่สาปส่งระบบการจัดการแบบนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะ มีความเห็นยังไงกัน มาเม้นบอกแอดมินทีนะคะ จุ๊บๆ